สำหรับพิธีกรรมงานบุญในภาคเช้า สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันถวายพานดอกไม้ทิพยมาลาบุปผาสวรรค์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ส่วนในภาคบ่ายสาธุชนได้ร่วมกันทอดผ้าป่า เติมเต็มกองบุญสุขพิมาน โดยประธานผ้าป่าในครั้งนี้คือ กัลยาณมิตรนฤมล ทาชิโร่ ซึ่งผู้มีบุญทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้สร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ หลังจากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้สาธุชนผู้มีบุญยังได้ร่วมพิธีกล่าวคำถวายกองบุญน้ำมันก๊าซโดยผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรโยชิโนริ ทานิวะ และกัลยาณมิตรนฤมล ทาชิโร่ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญสังฆทานปีใหม่ ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรณัฐฐา ฮาชิโมโตะ และกัลยาณมิตรสุกัญญา มิซึโอะ พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม และรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ค่ะ จากนั้นสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ทยอยกันไปรับถังใส่คอนกรีต เพื่อนำมาร่วมพิธีเทคอนกรีตฐานราก เพื่อสร้างห้องสุขาภิมานหรือห้องน้ำ รองรับพิธีสถาปนาอุโบสถ 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ณ วัดพระธรรมกายโทชิงิ ยังความปลาบปลื้มปิติใจให้กับผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้สร้างบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ